สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ เจอกันอีกครับกับพัดพลคนรากหญ้ายูทูบเบอร์สายลุย ดู ในป่าดูเส้นทางข้างหน้าขณะนี้นะครับดูว่าลุยหรือไม่ลุยฮะ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเยี่ยมเยียน คนดังอีกคนหนึ่งฮะ คนดังคนนั้นเป็นใครเดี๋ยวถ้าใครที่ เคยอยู่คลิปผมเป็นประจำจะรู้จักดีโอ้โหมารอบนี้เจริญมากเลยฮะทุกคนเห็นไหม โอ้โห มีไฟฟ้าหน้าบ้านตลอดเส้นทาง โอ้โหมารอบนี้รู้สึกว่า เขาจะ บูมมากเลย เขาคือใครเดี๋ยวไปดูหน้าตากันใกล้ๆ สบายดี โอ้โห จำได้ไหมก็ปิดหน้าปิดตาเราไม่รู้ว่าเขาเราจำเขาไม่ได้ เขาคือใครลองเปิดหน้าเปิดตาดู เขาคือช่างไก่วังดินนะทุกคน สวัสดีช่างไก่วังดิน เป็นไงไม่เห็นหน้าเห็นตาตั้งแต่ปีที่แล้วเลย โทรมาก็ไม่รับสาย แล้วก็ไม่โทรกลับ
อืม
<laughs> ตอนนี้งานเข้าอะตอนนี้งานช่างไก่เริ่มเข้ามาอีกแล้วครับท่าน สามสี่คันจอดอยู่นะ ช่างไก่ตอนนี้มีงานเข้ากี่คันเนี่ย
สาม
สามคัน
สี่คันนู่น
ไอ้คันนั้นอันไหนมันมีมีอะไรบ้างเนี่ย
อ๋อ
มีมีอะไรบ้างทำ
อันนี้รถ อันนี้รถเออรถ ฉีดยา
ชุดฉีดยาไอ้ล้อสูงสูงนะ
สองคัน อืมสองคัน
อันนี้สองคันเลย
อืม
รถฉีดยานี่มาจากไหนไปไหน
อันนี้ทางใต้นี่
โค้งโค้ง
อันนี้ศรีสัชนาลัย
โค้งของเขาหรือว่าโค้งของเขา
โค้งของเขา
อ๋อเขาเอามาให้เลยนะ
เขาซื้อให้เขา
อ๋อ เราซื้อให้เขา ยี่ห้ออะไรเนี่ย เอ็ม เอส เอ็ม เอ็ม เอส เอ็ม ยี่ห้อหนึ่งไหม
สิงห์สยาม
ฮะไม่ไหน
แมน
เอาสิงห์สยาม แล้วอันนี้แล้วเนี่ย
บิ๊กจิ๋ว
บิ๊กจิ๋วแปดแปด
อืม
อันนี้ไปไหนเนี่ย
อันเนี้ย อันนี้อยู่ ไซงาม
อ๋อไซงามเนี่ย
แต่แถวไซงามนี่แหละฝั่งนี้
อ๋อ ไซงามมาเท่านี้เอง อยู่ใกล้ๆ
อืม
โอ้โห เนี่ย
ฮะ
หนูเนี่ยมาไม่ได้เห็นไม่เห็นตั้งนานแล้วทุกคนก็รู้สึกว่ามันจะแปลกๆนะ
อันนี้นายอินนายาง
แปลกตา นายอินายางไม่ใช่ของไอ้นั่นนะ
ฮะ
สามสี่คันตอนนี้ดูในคิวของช่างไก่มาได้มาเยี่ยมเยียนช่างไก่ตั้งโอ้โหตั้งแต่ก่อนปีใหม่ฮะก่อนปีใหม่ไม่รู้กี่เดือนมัวแต่ไปทัวร์อีสานมัวแต่ไปข้ามไปทางฝั่งสปปลาวช่างไก่น้อยอกน้อยใจว่าพัดพลแม่มาเยี่ยมไม่มาเยียนนู่นแหละ
ขาย
เออ
ขาย
เนี่ยทุกคน ตอนนี้ก็
ซ่อมหมดไปแล้ว รวมกับสี่หมื่นนะมาได้อย่างไร
นี่นี่นี่ล้อถูกของช่างไก่อะเน้น
ทำเคียงทำอย่างหมดไปแล้วเคียงเดิมมีเล่ม
เน้นประดิษฐ์เองนะครับ คานหน้านี่เน้นประดิษฐ์เองเลย ไม่ได้
ทำมาใจกับลากเข้ากะ
เน้น
ว่ามันเป็นหยังทำอ่ะ
ทำหม้อน้ำทำอย่างไปนะ
นี่วันนี้มา สไตล์ของช่างไก่รู้สึกจะเปลี่ยนเปลี่ยนไปเลยฮะ มารอบนี้ไม่ได้มาถ่ายของช่างไก่นานละสไตล์เปลี่ยนไปเลยเหล็กนี่เขาใช้เหล็ก เออเหล็กเหล็กตีนเป็ดนะฮะเหล็กตีนเป็ด อันนี้เจนมันเจนจี้กะหรือว่าจะได้ ครอบดีกะ
เออ
อ๋อหมุนหมุนล้มไปก่อน
อืม
อ๋อนึกว่าเจนจี้
ทำขาไปนี่ก็ง่ายดิไก่
นี่ก็ได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยช่างไก่ ฮะ
ยังไปถึงไหนเลย
สักสี่สิบเปอร์เซ็นต์ป่ะทำทีเดียวกี่คันในรอบนี้
อืม สามคัน
สามคันนี่นะหนึ่งสองสาม
อืม
ไอ้คันนี้เป็นไอ้รถล่อสูง
อืม
สั่งทำล่ออยู่
กำลังสองคันนี่กำลังสั่งดัดล้ออยู่
อ๋อ สั่งทำล่ออยู่ นี่ เอฟ ซี ถามหาช่างไก่ ทางมาแล้วช่างไก่หายหน้าหายตา หลุดโคจรของช่องพัดพลคนลากหญ้าไปตั้งหลายเดือนนะ
อืม
นอนนอนนอน ช่างช่างไก่มาบอกมาช่างไก่ช่างไก่บอกว่า เห็นแต่พัดพลอยู่ลาวกัน ไปโคจรอยู่ฝั่งสปปลาว มารอบนี้โอ้โห อ่ะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวรอให้ช่างไก่เสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวพัดพลจะมา ถ่าย ให้ เอฟ ซี ที่ติดตามพัดพลคนรากหญ้าและช่างไก่วังดินนะครับได้เห็นอีกนะฮะว่าฝีไม้ลายมือของช่างไก่ยังไม่ตกนะ พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆฮะบอกว่า จะใส่เครื่องอย่างก่อนช่างไก่ต่อไปนี้จะใส่เครื่องอย่าง
ยัง
ว่าจะพัฒนาเพิ่มเพิ่มเพิ่มเติมนี่จะพัฒนาจะได้ ใส่แบบแปลกๆไปเลย
ยังยังคิดอยู่
ยังคิดอยู่
ยังบ่ยังบ่บอกใครเจ้
<laughs> ยังบอกเมื่อเขาท็อปตัวอย่างไหมก่อน
เออ
โอเคอ่าโอเคครับทุกคนก็ พามาเยี่ยมชมช่างไก่นะเดี๋ยวรอโอกาสหน้ารอบหน้าฮะถ้าช่างไก่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาชมอีกครั้งหนึ่งนะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพัดพลคนรากหญ้าและช่างไก่วังดินด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับสวัสดีครับช่างไก่ครับ